อัจฉริยะพูดแล้วคนส่งคลิปให้เปิดในที่สาธารณะไม่ได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนผู้ประกาศข่าวคนดังหนุ่ม กรรชัยชี้แจงดราม่าในรายการโหนกระแสที่เชิญนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์มาออกรายการก่อนทนายตั้มและคนบนเรือมาเข้ารายการจนกลายเป็นกระแสดราม่าหนุ่ม กรรชัยชี้แจงว่าต้องบอกว่ายับครับนายเพราะนายอัจฉริยะก็มีแฟนคลับเยอะและรักพี่อัดโดยมีอีกกลุ่มที่ทวงคืนความยุติธรรมให้แตงโมซึ่งเมื่อวานเชิญพี่อัดมาออกรายการโหนกระแสโดยถามถึงประเด็นแม่จะถอนฟ้องและคลิปหลักฐานว่าพี่อัดจะเปิดหรือไม่แต่ระหว่างดำเนินรายการทนายตั้มส่งแชทมาและตนได้ถามพี่อัดซึ่งพี่อัดบอกว่ามาได้แต่ไม่ให้ดูคลิปส่วนตัวบอกทนายตั้มว่าไม่มาดีกว่าแต่จู่ๆทนายตั้มมาถึงรายการและถามพี่อัดซึ่งพี่อัดก็ยินดีหนุ่ม กรรชัยกล่าวว่าระหว่างดำเนินรายการมีคนบนเรือเริ่มจากจ๊อบติดต่อเข้ามาในรายการโดยกระติกแชทมาหาอยากเข้ารายการซึ่งได้ถามพี่อัดก็โอเคจากนั้นปอและแซนก็โทรมาซึ่งได้ถามพี่อัดตลอดว่ายินยอมหรือไม่พี่อัดไม่อยากให้แซนเข้าสายในรายการตนก็ไม่ให้แซนเข้ารายการหนุ่ม กรรชัยกล่าวว่าส่วนตัวรู้จักพี่อัดมานานแต่ปัญหาระหว่างทนายตั้มและพี่อัดเป็นเรื่องส่วนตัวโดยส่วนตัวก็ลำบากใจแต่ในรายการพยายามปกป้องพี่อัดตลอดแม้พี่อัดจะไม่ยอมเปิดคลิปให้ดูโดยถูกทั้งปอและทนายตั้มขอให้เปิดคลิปแต่พี่อัดยืนยันขอเปิดคลิปในศาลเท่านั้นหนุ่ม กรรชัยกล่าวว่าหลังจบรายการคิดว่าไม่มีอะไรโดยได้คุยกับภรรยาพี่อัดก่อนชี้แจงได้แจ้งพี่อัดตลอดพี่อัดไม่อยากให้แซนเข้ารายการตนก็ไม่ให้เข้าแต่พอพี่อัดจบรายการได้ให้สัมภาษณ์พาดพิงถึงตนและรายการทำให้ทัวร์ลงแต่ตนไม่โกรธโดยอยากขออภัยและยืนยันไม่รู้เรื่องว่าทนายตั้มจะมาซึ่งได้ถามพี่อัดทุกครั้งหนุ่ม กรรชัยกล่าวว่าจากนั้นได้ชี้แจงเรื่องลงใน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนได้พูดคุยกับพี่อัดในช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งพี่อัดยอมรับว่าเข้าใจตนผิดและได้ปรับความเข้าใจกันแล้วส่วนตัวไม่โกรธพี่อัดและแฟนคลับพี่อัดส่วนประเด็นคลิปกรีดต้นขาบนเรือพี่อัดยืนยันไม่เคยพูดมีคลิปกรีดขาบนเรือด้านนายอัจฉริยะกล่าวว่ายืนยันไม่เคยพูดมีคลิปกรีดขาบนเรือแต่เป็นเรื่องการบรรยายว่าแผลของแตงโมโดนมีดกรีดขาเมื่อวานต้องขอโทษหนุ่ม กรรชัยด้วยเพราะงงๆและไม่เคยพูดว่ามีคลิปนี้ซึ่งยืนยันไม่เคยมีคลิปกรีดขาก็งงว่าเรื่องคลิปนี้มาจากไหนทำให้งงตอนออกรายการโหนกระแสมากนายอัจฉริยะกล่าวว่าสำหรับคลิปที่ตนพูดถึงเป็นคลิปอื่นที่ได้จากเจ้าของคลิปและนักธุรกิจโดยเปิดให้ดูตามที่สาธารณะไม่ได้และคดีนี้เราสู้กับตำรวจด้วยจึงเป็นห่วงคนนำคลิปมาให้โดยหลักฐานนี้พร้อมเปิดในศาลเท่านั้นในรายการพี่หนุ่มให้ดูการเข้ารายการทุกครั้งแต่ผมไม่อนุญาตแซนซึ่งพี่หนุ่มก็ทำตามนั้นส่วนตัวดูแชทของทนายตั้มที่ส่งข้อความหาพี่หนุ่มก็ไม่คิดว่าทนายตั้มจะมาพอมาก็ยินยอมให้ออกรายการแต่จะไม่ให้ดูคลิปขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ